สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะมาพบกับแป้งและ
พี่แอนนาค่ะ
วันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ร้านไบติวเตอร์ค่ะ
แล้ววันนี้เรามีกิจกรรมนะคะ เราจะมีทีมนักร้องจากคริสตจักรศรีราชานะคะ มาร้องเพลงอวยพรให้กับร้านไบติวเตอร์ค่ะ แล้วก็มีกิจกรรมนันทนาการนะคะ แล้วก็มีการพูดถึงความหมายของวันคริสต์มาสค่ะ
ภาพบรรยากาศจะเป็นยังไงนะคะ ไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ
ดาราประกายแจ่มฟ้า เป็นสัญญาแน่นอน ขอให้มีความสุขวันคริสต์มาสขอให้มีความสุขวันคริสต์มาสและสุขสันต์วันปีใหม่
ยอห์นบทที่สามข้อที่สิบหกกล่าวว่า
เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์
มารีค่ะ
วันนี้ทุกคนค่ะมีโอกาสมีชื่อจดอยู่ในหนังสือแห่งชีวิต เพราะพระเยซูตายเพื่อความบาปของเราบนไม้กางเขน
ทุกคนมีความสุข มีรอยยิ้ม มีเสียงหัวเราะ มีเสียงเพลง แล้วก็มาร่วมกัน ไม่เคยจัดคริสต์มาสอย่างนี้เลยดีกว่า ตั้งแต่เปิดไบติวเตอร์มา สิบแปด ปีกว่า
ต้องขอขอบคุณคริสตจักรศรีราชานะครับ ที่ได้ร่วมจัดงานวันคริสต์มาสให้กับไบติวเตอร์เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ที่ทุกคนได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมดีๆ ที่ทางไบติวเตอร์นานๆจะจัดสักครั้งนะครับ
เป็นงานที่สนุกมากเลยครับ ทุกคน enjoy กันหมด มีการแลกเปลี่ยนของขวัญกันครับ สนุกมากครับ
ก็มีคณะทูตสวรรค์มาร้องเพลงอีก ซึ่งการร้องเพลงแบบนี้ไม่ได้หาดูได้แบบทุกวันนะครับ ถือว่าเป็นงานที่ดีครับ มีความสุขมากเลยครับ
I felt it was really good, especially that big group that was singing.
Uh, sing Christmas song for us.
Yeah, that, that was really interesting and lovely. <laughs>
บรรยากาศที่เป็นที่มากกว่าเป็นบ้านติวที่บอกว่าคือเป็นครอบครัวเนาะขอบคุณพระเจ้าสำหรับบ้านไบติวเตอร์เนาะที่ให้มีโอกาสเราไปร้องเพลงอวยพรนะครับ
มีความสุขเพราะว่ามีเด็กเยอะก็ขอบคุณพระเจ้าในงานนี้ที่เป็นครั้งแรก
น้องๆทุกคนน่ารักมาก ทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใส แล้วก็มีความชื่นชมยินดี
ผมเนี่ยผมมีความสุขมากเลยครับ
เป็นคริสต์มาสที่น่าประทับใจที่ครูเล็กก็คงต้องจดจำวันนี้ไปอีกนานเหมือนกัน
เป็นยังไง บ้างคะสำหรับภาพบรรยากาศในงานวันนี้ ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ
สำหรับวันนี้ Merry Christmas and Happy New Year ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ
Merry Christmas and Happy New Year ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ
บ๊ายบาย
เป็นเวลาฉลองพระเยซู เชิญเรามาร้อง